นะ ดาว
เจ็ดสิบดาวด้วย
กลัวมาก
แต่โอ
เตะมันออกไปเลยให้มันไปเปลี่ยนตัวมา
ใช่ปะ บอกดิพิมพ์พิมพ์
เราขาดอะไรอ่ะ ตอนเนี้ยขาดโลมเหรอ
เออตอนนี้
ผมเล่นลม
อ๋อมีโลมแล้ว
ลม ลมลม เออเดี๋ยวออปป่า ใครเล่นออฟนะมั้ง
ขาดออฟป่าดิ
ไม่ผมจะบอกว่าในในห้องมันเต็มแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ครบแล้วตำแหน่งอ่ะ
เอาออกไปแล้ว น้องอีกคน
เออ ดูออกไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยนรหัสเล่นไม่ใช่หรือ
ใช่ใช่ถามมาก่อนเปลี่ยนรหัสแล้ว
เขาเปลี่ยนหรือเขาออกอ่ะเขาออกดิสไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่
เขาไม่ได้อยู่ในดิสตั้งนานแล้ว
เขาไม่ได้อยู่ในดิส เติมน้ำแข็งแป๊บ
เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
กินต้มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวแป๊บให้มันมาเล่นในดีนี้
วัยรุ่นทรงต้ม
ว่าแล้วเชียว ลังใบนี่เอง โอ้ยไม่ได้ไปวิ่งหรอกเว้ยวันนี้
เขาเปลี่ยนไอดีมาบัน
ขอเลขห้องใหม่หน่อย
เออเก้าแปดแปดหนึ่งสี่ศูนย์ครับ เปลี่ยนไอดีเหรอ
ใช่ใช่
ไปเอาอดีตก่อนมาเล่นด้วยดีกว่า
เออ
มีแต่กอกันจังเลย จริงเล่นไม่ค่อยจะเป็นด้วย
ผมไม่ได้เล่นนานแล้วดิ ไม่ได้เล่นซีหนึ่งสองซีแล้ว
ผมหยุดไปปีหนึ่งอะ เพิ่งกลับมาเล่น โอเคคนครบแล้วปะ
เอไปเลย
ให้ให้เพื่อนนายป่านะ
ได้ได้
โก หาเล่นแครี่ดีกว่า
ทีมครบแล้วนี่
ครบราคา
Choose your lane.
แรดบัฟมาโคตรโหดเลย บัฟมาโกงเกินปกติแม่งก็โกงอยู่แล้วถ้าคนเล่นเป็ด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เล่นแวนไหมล่ะจะได้ไม่แบน
ไม่ครับแบนแบนเลยก็ได้เดี๋ยวปล่อยให้มันแบนก็ได้เราแบนตีมี่กันเล่นบ้างละตีมี่แก๊ก
แบนแกกดีกว่าตัวโกงอ่ะ
ตัวแกตัวโกงโอเวอร์ลอด
อืมตัวโกง
ตัวโกงโอเวอร์ลอด
อุ้ยโกงทุกแรงเลยเดี๋ยวเนี้ยไอ้เหี้ยมันชอบเอามายืนมองหน้า
ฮ่าฮ่า
ฮีโร่
เอาไป
ไม่ไม่
หาเรื่อง
มองหน้า
ยิงด้วยนะเอามายืนมองหน้า
ฮีโร่หาเรื่องปอซ่าเนี่ยเรียกว่าปอซ่าเอ้ยตีมี่หลุด
นี่ไป
เฮ้ยตีมีหลุดเหรอ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ผมกำลังจะแบนตีมี่เลยแต่ไม่ทันอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเล่นปะล่ะเล่นเป็นปะล่ะ
ไม่เล่นเลยสิ
โอเคงั้นปล่อย
แต่มันโกงไหมมันโกงแหละ
เฮ้ยเหี้ยสองตัวเลยนะ
ทีมตรงข้าม
สามตัวเลยเหี้ยเอนโซตีมี่มาจ้าหลุดแบนบาน
เอาบิโลไปก่อนก็ได้
เล่นเอ็นโซเลย
ไหวไหว
โบโบไอโบไม่หลุดเกมนะ
โบไม่หลุด
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โหเหี้ยตีมี่เทลโอ้ชิบหายแล้ว
เอ็นโซเดี๋ยววะเมดค่อยเปิดก็ได้นะลงไม่ทัน
เปิดแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นะฮะดูตัวมีมูลาดอีกโอ้เอายอนยืนแม่งเลยไหมเกมเนี้ย <laughs> ชีวิตกูเนี่ย
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอ้คิกซี่อีกต่างหากโคตรโถมชิบหายละ
เนียวมะเปล่า
เออ
แล้วแต่เอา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 ที่
ฉีสกัดฉีสกัดเดียนา
อืมแต่น่าจะเอาฉีได้อยู่
ตีน่าจะเล่นง่ายกว่า
แต่เรา
ฉีเหรอนี่ไงฉี
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฉีทุบหน้าเลยเอาฉีทุบหน้าเลย
อยากเล่นให้นะแต่เล่นไม่เป็นฉีอ่ะไม่เคยเล่น
ขอยืมสกินหน่อยนะเพื่อน
เอาเลยเอาที่ถนัดดีกว่า
แต่สกัดสกัดมันยืนเลนง่ายมันไม่ต้องรับเยอะดีแล้วแหละสกัดก็ดีเอามารับเล่นเฉย
เหลืออีกสิบวินาที
เล่นชิวๆเล่นสกัดครับผม
ใช่ชิวๆเล่นสกัดแต่จะชอบไฟขัดไฟก็ฉี่เดี๋ยวหน้าขอยืม skin เพื่อนหน่อยละกัน
สกินใครไม่รู้ขอยืมเหมือนกัน
<laughs>
เอ็นโตตัวเนี้ยสวยมาก
มันมีเอฟเฟกต์ป่ะไม่เคยเล่นเอนโซ skin นะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โอ้เทลเอาพลังแฝงมือมา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อย่าไปโดนเทลเยอะนะเกมนะระวังแค่เทลอะเทลพิกซี่สองตัว
Please keep the blood from your kills to yourself.
ไอ้ไม่ติดติดละอุ้ยจะตายนะข้างล่างสองตัวโคตรโลนะ
Body is just a container.
เฮ้ยมีติ๊ก
เฮ้ยพลิกเลยเหรอ
Lives forever.
ติ๊กอยู่นะมันเสียหมด
พิซี่ดักแอลขวานะอืมว่าละ
I don't kill. I execute.
เฮ้ยกดผิด
มูลาดหายมูลาดหนึ่ง
หลอดหลอดอยู่บน
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
รอดักหน่อยนะ
พิซี่แอลขวา
It takes one shot.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เลย
โอ้ยยังไม่โดน
โจมตี เทวดัส
กูซูมโคตรแม่นไงพอมี skin
เดี๋ยวละคีร่าอยู่บนโอ้ย
Humans have brought nothing to this world but
พอมี skin ปุ๊บกูซูมโคตรแม่นเลย
เอ้ย
ตนตีมียังไม่สี่ไม่สี่หรอเฮ้ยเฮ้ยมันจะตดใส่หน้าผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย
เอาหน่อย
สวยไปสยองเลยเว้ย
เอามา
มังกรเล็ก
บนหายหมดบนหายหมด
น่าตีดักอยู่อะ
เดี๋ยวผมผมไปเก็บเลือดแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกระสุนเบี้ยวกระสุนเบี้ยว ติด
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอ้ย
เนี่ยไม่ตาย
โอ้ย
โจมตี
ทุกตัว
โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
ยิงแบบ แม่นๆน่ะ
นี่ทุบรอเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม สวัสดีครับ โอ้โห
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยไม่ถึงอีกทีนี่เดินไปเดินมา
Please keep the blood from your
มันเสียหมดนะ
สู้
kills to yourself.
ครับ
มันไม่โดนนะ
รวมตัว
ได้แต่แอสซิสต์เนี่ยเอลซีนะ ไม่ทันไม่ทันเพื่อนผมไม่มีเลือด
ไม่คือ
โดนกีฬาตบสองที
ดูปาก
An ally has been defeated.
ก็ตายแล้วนะ
An ally has
ตายแล้ว
Body is just a container.
been defeated.
มูหลาดจะแตกอะเหลือครึ่งหลอด
Consciousness lives forever.
เป็นไวไฟ ได้แล้ว
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ซีเดินลง
มักมักเป็นมันมันถึงมือผิด
Only takes one shot.
เฮ้ยตีมีโฟกัสผมเรียบร้อยแล้ว
You have been defeated.
มูหลาดวาร์ปล่างหรือเปล่าไม่รู้นะระวัง
เฮ้ยโป๊กยังสวย
An enemy has been defeated.
สวยกัน
Double
โป๊กสาม
ไม่อยากจะเชื่อ
kill.
คนอื่นเขาโป๊กสองนี่โป๊กสามไปเลย
ขอโทษด้วย
Enemy ultimate.
เฮ้ยรอรอรออย่า
Let the cleansing begin.
เฮ้ย
เต็มที่แล้ว
จังหวะนี้ต้องขวดแล้ว อย่าอย่าอย่า
โอ้
อย่า
โหไม่ตายไอ้เหี้ย
Enemy onslaught.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ผมไปเล่นผมไปเล่น กับป่า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แล้วก็ไปเล่นกับเมดอะ
Humans have brought nothing to this world but crime.
ลองมูหลาดนะมีพันนิดเปล่า
ใจเย็นครับ
มูหลาดฟิก
ฟิก
ชิล่าไม่เอาเยอะแล้ว รอคิซี่ซ้อน
โอ้ตีมี่มาอีก
Ally has been defeated.
โอ้
เห็นเอา
ให้มันลงตีมี่อะเกมนี้
เอาสักตัวก่อนเอาเอาเอนโซไม่เดินไป
Please keep the
ป้อมเลนกลาง
เพื่อน
blood from your
ของเราถูกโจมตี
อ่า
Bloodbath.
ผมโดนไล่อยู่
เฮ้ยระวังปิดนะมันมันมาอีกข้างบนสองตัวนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไปเดิน เอ้ยทีละเกิดนะสามพันห้า
เพื่อนหน้าไปซ้อนอ่ะเพื่อนเดินกลับออกไป
นี่มันคิว ซี
I don't kill. I execute.
เมื่อกี้คิซซี่มันเดินมาผมจะเอาคิซซี่
โจมตี ตีมี่ ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ประเด็นคือเราไปเล่นถิ่นมันน่ะ
We carry out his every wish and command. Only takes one shot.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
แล้วประเด็นคือตีมี่ก็ไม่ได้โดนไม่ได้แบนด้วย
ใจเย็นครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไหวนะ เจสซี่ตาย
Enemy has been defeated.
มาดิสามูลาด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy has been defeated.
เอาได้ไหนได้ไหม
Your
ตีมีครึ่งหลอดนะตีมีครึ่งหลอดนะ
สวยแค่นั้นแหละ
destroyed.
ข้างล่าง
Double kill.
ดีมาก
Humans have brought nothing to this
Your team has destroyed a tower.
มังกรก็ได้แบบ มังกรดีกว่ามังกร ต้องบนย้ำมาป้อมเลยป้อมแล้วยังไงก็เล่นง่าย
Please keep the blood.
โอเคเลย ป่าเราทำเกมไม่อยู่อะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ผมไปทักมาทำควยตอนนี้เนี่ยเหี้ยตั้งนมตั้งนานก็ไม่ทัก
Tower. Double kill.
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่อยากจะเชื่อ
กูหลอกเพื่อนกูหลอกฮ่าฮ่า
Shut down.
We carry out his every wish and command.
ปิดปิดกีฬาได้ปะปิด
Your team has destroyed a tower.
อ่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล่นเคลียร์กลางก่อนนะ
สามวิ
เหี้ยไม่ตายสัตว์ได้นิดเดียว
<laughs> อ่ะวีเป็นดูเด่น หนักกัน
I don't kill.
ตีมี่มาตัวแล้วตีมี่มา
I execute.
ตีไปเลย
อะไรตีมี่ทำอะไรหนู
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮียปิง
ใช่
ตีมี่ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
อืมสิบห้า
โอ้ยกระสุน
Humans have brought nothing to this world but corruption.
เอาไม่
ก็เล่น
โดนชะงัก มันโดนเมจ
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึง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  ไปหน่อย ทำเลนข้างนะล่างล่างบนตก
Please keep the blood from
ล่างหน่อยเดี๋ยว
เอ้ยดูดูผมหน่อยที่ผ่านละไอ้เหี้ย
your kills.
Been defeated.
ตีปิก อีกตีปิกยก
หา
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมันดุจังวะอาวีเนี่ย
An ally has been defeated.
กูโดนไปเจอมูล่าทับ
An ally has been defeated.
ไอ้หยอก
ผมมันโลว่ะ
Enemy double kill.
เชี่ยเอ้ยแม่งจะตายอยู่แล้วนิดเดียว
ถอยก่อน ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม
Tower has been
เงินห้าพัน
Let the cleansing begin.
destroyed.
ได้อยู่ ไหวอยู่มั้ง
ครับผม
เฮ้ยพนม
ป้อมเลนดาร์
An ally has been
เอือ
ถูกโจมตี
defeated. Your tower has been destroyed.
ไอ้มูลาดมึงต้องโดนกู
มันตีดาร์กอยู่
อาจหยุดยั้งข้าได้
Slayer has been defeated.
พอจะเอาเทลคิซี่ก็มาตักไม่รู้จะ
เจอขึ้นถอยก่อนนะ
I don't kill.
ระวังแอลนะ
I execute.
โอ้ชิบหาย
ปิดบนได้นะเนี่ย
ทันปะ
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
ส่วนได้ปะ
ทันทันปิดได้ได้หมดเลย เนี่ย
Humans have brought nothing to this world.
Shut down.
ล่าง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 ยาวเอาบนได้ปะเอาบนได้ปะต้องลงไปรับล่าง
เว็บ แต่ไปกันกลางทำละ
โอ้ยชิบหายในเอลในเอลในเอล
Please keep the blood
ที่มีกูเทล
kills to
โอ้ยเชี่ยทุกที่
Watch out.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สะบัดสวยมีตายเอ้ยมีเกิดมีชุบมีชุบมีชุบ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยแล้วกูไปผลักมันทำไมอ่ะโอ้ตายแล้วไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
โอ้ย
Enemy double kill. An ally has been defeated.
ไปผลักมันกลับเฉยเลยกู สมอง
เฮ้ยเพื่อนข้างหลัง
You have been
เอ้า
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
defeated.
แค่กี่ฟรีตัวเดียวเอาไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้องขึ้นถอยแล้วปะเนี่ยเหี้ยเอ
An enemy has been defeated.
อ
Your tower has been destroyed.
ตลอดมันยังไม่มี
จ้าจ้าโดนไม่ดีหนู
ต้องได้ถลอนก่อนนะไม่งั้น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บอกฟ้ากู
Let the cleansing begin.
ใจเย็นใจเย็นทำเลนก่อนเลนเละจัดนะ
ใช่ใช่
ออกทอยมาดีกว่าเกมนี้น่าจะดีเมจแม่งเยอะจัด
เอาใครมาก็ได้นะ
อยากได้เทล
เอาตีมี่ก็เอาตีมี่ก่อนได้มีเจ
Consciousness lives forever.
โอ้เมตร
ตีนี่ตายตีนี่ตาย
An enemy.
ระวังมูลาดเติมนะมูลาดอยู่ล่างอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทีละเจ็บ
โป๊กเทลตี้โป๊กอะไรตีมี่
โอ้ใครจะรู้แม่งจะยกมาปกติยกไม่โดนตลอด
ไม่ครับ
Watch out.
ผมซูมเกี่ยวตาย <laughs> ผมซูมตีนี่ ตาย
We carry out his every wish and command.
เจ็บเจ็บ เจ็บ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เปิด เอ้ย หวยเฮ้ย อย่างนี้แหละยิงไม่โดน เปิดดักได้นะป่ามันโลป่ามันโล
รวมตัวเรายังไม่เกิด
รีบเปิดเลยเพราะว่าล่างตกตอนนั้นสกัดบัฟได้ปะสกัดบัฟบัฟไปรับต้องชิบหายละตรงกลาง กำละ
บัฟได้
An ally has been defeated.
โดนทุกอย่างเลยเหี้ย
ไม่เปิดดัก
Your tower has been destroyed.
วับไม่ได้แล้วเดี๋ยววับเลย
บัฟให้ว่าบัฟให้ มันเยอะไม่ได้นะตัวมันเอง
ทันทัน
เมดเมดอะเมดด้วยก่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยเออบีบัฟยังวะ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
กูตายก่อนลูกตาย
An ally has been defeated.
มูลามูลาทำเนียนฟรีชัด
Your tower has been destroyed.
I don't kill. I execute.
เรียบร้อย
ต้องขึ้นถอย
The body is just a container. Consciousness lives forever.
คนไม่ต้องแลกนะ โดน เราเติมช้ากว่ามันประเด็นนะปีนี้ไปรับแล้วไปรับแล้วไปรับ
เอ้า
แม่งดึงดึงเลนเพื่อน
โหเหี้ยเต็มเลย
Humans have brought nothing to this world.
บอก
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยใครก็โทรมาอีกวะ ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยหนาวะ
ขอโทษด้วย
เออพออยู่นะพอ
One step back,
โทรก็โทร
two steps forward.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
จอจบ โอ้โหโดนดัน
เจ็บเจ็บเจ็บอย่ายิงเยอะเจ็บ
Please keep the blood from your kills to yourself.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
We carry out his every wish and command.
ระวังแม่น้ำนะ ไปวางแผน
มันดักพุ่มมาระวังนะ
ไอ้เหี้ยเออ
Stay alert.
เอ้ยเอาเลยเหรอ
เฮ้ยถ้าเกี่ยวถ้าเกี่ยวเอาเอาตัวชัวร์ๆดิ
Enemy bloodbath.
โอ้เรื่อย
ตี
Ultimate.
ไปก่อนเลยเฮ้ยโยนหลอกได้ปะ
Double kill.
อืม
สุดยอด
แม่ง
คีล่ามา
ง่ายจัด
Dominating.
I don't kill.
อ่า
เอาดีก็มาดิหมูเด้ง
Enemy ultimate.
เพื่อนเล่นยากจัด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ช่วยเราเพื่อน
Shut down.
ดีเลียกันสุดชีวิตเพื่อน ปั๊มโอเคด้วย เอ้ย
Double kill.
ไปดาร์กไปดาร์กไปดาร์กสองคนนะไปดาร์กเลย
เรียกว่า วันพันแมนไอ้หน
เอนโซเกิดเอนโซูเกิด
เรียกวันพันแมนไอ้หนู
เล่นไงวะนะเกมนะ
ใครเกิดวะเนี่ย
บนสองเวฟ
เฮ้ยวิกกี้นี่ชื่ออะไรอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนกูเลยวะ
ตีไม่เข้าเลยไอ้หนู
Let the cleansing begin.
เสียงคุณจัด
รวมตัว
ใช่คนที่ทำงาน
ทำบนละ
ทำงานแอร์ปะใช่ปะ
ฮะ
ใช่ปะวิกกี้อ่ะ
ชื่อบิ๊กครับ
ชื่อวิก
บิ๊กบิ๊ก
The body is just a container.
คีร่าเกิดแล้วนะ
เสียงเสียงคุณจัด
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เสียงคุณจัดเลย
เฮ้ยตัวเดียวเนี่ยเอามาก่อนละเอามาก่อนอันนี้เกิด
เอาเลยลูก
ทำหน่อยทำหน่อย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเชียเทลซอยจุ
เฮ้ยเชี่ย
ไม่มีอะไรเทล
โอ้โอ้ชีวิตกูเนาะไอ้เหี้ยดิมี่แม่งก็เกิดดีจังเลย
ดูคีล่าหน่อย
ผมตายนะไปดูเอนโซหน่อยดูเอนโซ
คีร่าเพื่อนรักเอาเอาว่ายังไงยังไง
เสร็จสวย
นี่ไงวันพันแมนไอ้หนู
โอเคจบจบกลางได้จบกลางได้จบกลางได้
จบได้จบได้ไปเดียบคนได้ไหม
โอ้ยเล่นยากจังวะเอาวีมันเป็นปืน
ไปเดียบบ้านคนหนึ่งดิ
เอ้ยกลับบ้านคนหนึ่งนะสกัดก็ได้ใครก็ได้ลิเลียก็ได้เอ้ยมีคนตีป้อมเหรอถ้าลิเลียกลับอ่ะอ้าว
ผมปล่อยแรงอยู่ อืม
เออใครกลับ
สกัดต่อได้สกัดต่อได้
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ผมกลับไม่ได้ผมต้องปล่อยบ้านมัน
Your team has destroyed a tower.
รีบเลยสกัดรีบเลยตูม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 
กลับไปเพื่อน
Let the cleansing begin.
วางได้นะตีบ้านอย่างเดียว
นี่ไงรู้จักสกัดโนหนึ่งไหมหนู
ไอ้เหี้ยเล่นยากจังเลย
Victory!
ไปดูฉันได้เงินเดือนดีอะตอนเรียน
เดี๋ยวผมไปรับแฟนก่อนไว้เล่นกันใหม่ครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย เฮ้ย เราคิวเท่ากับมันเลยสามสิบตัวเท่ากันเลย
แม่งไม่ค่อยมี damage ตรงบังคับกูขึ้นทอยนี่แหละไอ้เหี้ยเออ